สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจิ๊กก็จะมารีวิวเป็นสกุชชี่นั่นเองนะคะ นี่นะคะเป็นโดนัท Hello Kitty นะคะ เล็กมากถ้าเทียบกับอันใหญ่นี่อันนี้เล็กไปเลยนะแบบเฮ้อแบบเล็กไปเลยนะคะ ของปลอมแพ็กเกจนี่ที่หามาเองนะคะ จากคลิปหนีบกระดาษของ Cinnamon Roll นะคะ แพ็กเกจก็น่ารักกว่าตัวสกุชชี่ โอเคค่ะ มาแกะกันเลยนะคะ ไหลออกมาเองเลย นี่นะคะก็จะเป็นแพ็กเกจ มีเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ก้อนเมฆนะคะ สีขาว แล้วก็เป็นลาย Cinnamon Roll นะคะ 2 ตัว ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรกันเนาะ จริงไม่ค่อยได้ดูนะคะ การ์ตูนเรื่อง Cinnamon Roll เนี่ย ตรงนี้นะคะ ก็เขียนว่า ซาริโอ ก็มันเป็นแก๊งเดียวกับซาริโอเนาะ ก็ต่อไป ก็มาดูตัวสกุชชี่กันเลยค่ะ นี่นะคะ ตัวสกุชชี่ ก็ตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็น sprinkle นะคะ มีสีดำด้วยอะ sprinkle นะคะ ก็มีหลายสีมาก ก็มีสีขาว <laughs> ทำไมจะต้องบอก ก็นี่นะคะ เป็นโบสีแดง เนื้อโดนัทของเรานะคะ ก็ค่อนข้างละเอียดมั้ง นี่นะคะ ก็เป็นสีน้ำตาลขาวนะคะ เหมือนโดนัทจริงๆเลย ซึ่งถ้าเทียบกับอันใหญ่นะ อันนี้เล็กมาก ตอนแรกจะนึกว่าอันนี้มันเป็นแบบ มันก็ใหญ่อยู่นะ แต่พอเทียบกับอันใหญ่ปุ๊บนะ อันเนี้ยไม่รอดเลยอะ อันใหญ่ของปลอมอะ โอ้โหเลยแหละ แบบ เล็กเท่ารูมาเลย แต่มันเล็กมากอะ เล็กมากๆ นี่นะคะ ดุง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  sprinkle น่ารักมาก แต่ที่ไม่น่ารักก็ตรงสีดำ นี่นะคะ มีพวงกุญแจนะคะ ก็มาลองบีบกันเลยค่ะ วิสโล สโลมากๆเลยมั้ง ก็สโลนิดๆนะคะ ไม่นิดหรอกก็สโล น่ารักอะ รูก็ประมาณเท่านี้ โห รูใหญ่มาก ใหญ่กว่าโดนัทที่จีรีวิวไปอีก เป็นอันไหนเนี่ย นี่นะคะ ก็ใหญ่พอประมาณมือตัวเองเลย ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ จีขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย